ครับสวัสดีครับพบกับช่องอุ๊บ วิริยะ ชาแนลนะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าคอนโดนะครับเดี๋ยวจะไปตลาดไปกินข้าวนะครับก็ วันนี้ เป็นวันพฤหัสนะครับ มันเป็นวันพฤหัสที่สี่ มีนาคมนะครับ ตรงกับ เวลาในประเทศไทยตอนนี้ก็ จะ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วร้อนนะครับอากาศร้อนมากนี่ใส่เสื้อพี่เตี้ย ใส่เสื้อพี่เตี้ยนะครับใส่เสื้อพี่เตี้ยมชนะครับอากาศเย็นๆก็เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะนอนแถวนี้ปูเสื่อนอนสบายใจนะครับ ก็เดี๋ยวไปกินข้าววันนี้อยากกินก๋วยเตี๋ยวเพราะมีแคบหมูมีน้องซื้อแคบหมูมาจากเหนือนะฮะเดี๋ยวก็กินกับข้าวนะครับ ครูชาไทยกับวันอาทิตย์นะครับส่วนผมเองก็ คิดดูก่อนว่าจะไปดีไหม ก็ <laughs> อยากไปเซอร์ไพรส์วันเสาร์มีถนนคนเดินด้วยมีถนนคนเดินนะฮะตอนแรกว่าจะไปเซอร์ไพรส์ดีไหมเดี๋ยวดูทีว่าว่ามังกรเล้งว่างไหมนะฮะเพราะว่ารู้สึกเสาร์อาทิตย์มันจะมีงานบวชอ่า เป็น ญาติแฟนคลับพี่อุ๊บอาจจะต้องเดี๋ยวดูทีว่าจะไปได้ยังไงนะครับอืมก็ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามย้อนรอยคนเป็นข่าวนะครับ รายการ เราได้ข้อมูลมาจากข่าวต่างๆนะฮะเราได้ข้อมูลมันมีข้อมูลมานะเราก็พูดไปตามไปตามนั้นนะครับซึ่ง มัน คิดว่า สี่ห้า สำนักเขาพูดเหมือนกันหมดนะฮะยุคก็เลยมาขยายความมาขยี้นะครับก็อาจจะไม่ถูกใจใครบางคนแต่เราพูดโดยเหตุผลในการวิเคราะห์แล้วก็จะมีข้อแนะนำนะข้อดีข้อไม่ดีนะครับตรงนี้ก็อาจจะคนที่ถูกพูดเป็นข่าวอาจจะ บางคนไม่พอใจเห็นบอกว่ามีการโพสต์ พาดพิงถึงพี่อุ๊บซึ่งตรงนั้นมันก็เป็นหลักฐานสามารถที่ดำเนินการได้นะครับตอนนี้นะฮะซึ่งเขาเห็นบอกว่าเขาก็จะเล่นงานพี่อุ๊บแต่เดี๋ยวพี่อุ๊บว่าเก็บหลักฐานไว้แล้วนะฮะตรงนี้เพราะเข้าไปดูเทปที่พูดนะฮะมันไม่มีอะไรเสียหายเลยนะครับก็เป็นความจริงและเราพูดในแง่ของเรา เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้อาวุโส นะฮะก็ก็มีข้อคิด มีข้อสอนจริงไม่ดีเราก็ติเตียนนะครับก็เออ <laughs> ดีฮะ ให้เขานั่นมา ถ้าเกิดเขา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 แจ้งมาฟ้องมาเราก็ฟ้องกลับ เราก็มีตัวตนเราก็คนตรงคนจริงนะครับไม่กลัวหรอกครับนะฮะเรื่องแค่นี้นะครับ ก็ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับก็ยังทำงานทุกวันยังมีความสุขกับการเลี้ยงน้องแมวนะฮะเลี้ยงน้องหมานะ ครับ ก็คนบางคนก็เนาะไม่แยกแยะทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดเออะเออะก็จะฟ้องโอ้โหมันง่ายมากนะ <laughs> คุณก็พาดพิงฉันไม่ดีเหมือนกันนะฉันก็สามารถที่จะฟ้องคุณได้นะครับ จริงมันเหนื่อยนะการที่ คนจีนเขาบอกว่าอะไรนะยอมกินขี้หมาดีกว่ามีคดีความนะฮะคงจะว่างมาก <laughs> เราถ้าไม่จะเป็นจริงๆเนี่ยยังก็ยังไม่ได้ไปดำเนินการ อ่าที่ศาลแพ่งมุกดาหารในกับกรณีของบุคคล อ่าคนหนึ่งนะฮะที่นำรูปพี่อุ๊บไปหากินโดยการรับบริจาคเราก็ยังไม่ได้ไปเลยทางทนายโนบิตะก็โทรมาว่าอ่าเพื่อน ทนายโนบิตะซึ่งเป็น อ่าทนายที่จะมาเป็นที่ปรึกษาพี่อุ๊บ ก็ จะพร้อมที่จะดำเนินการนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะเมื่อไหร่เพราะว่าเหนื่อยงานก็ยุ่งด้วยนะฮะจริงๆเราก็อยากอยากอยากจะอยู่กันสันติสุขมีความสุขนะครับแต่มาเจอแบบนี้ก็รู้สึกว่าโอ้โห อยู่ยากเหมือนกันนะคนเราคนไทยเรานะครับนะคนไหนไม่ดีเราก็ไม่คบอย่างที่เราบอกนะฮะแม้กระทั่งคนในวงการบันเทิงนะฮะ ใครไม่ดีเราก็ไม่คบ ใครดีเราก็คบสบายใจนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวนะครับวันนี้กินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นน้ำใสนะฮะบะหมี่เหลืองแล้วก็กินก๋วยเตี๋ยวแล้วประมาณก็ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวใส่มีกากหมูเอากากหมูไปใส่เยอะนี่เสื้อพี่เตี้ยมาชอเออช่วยพี่เตี้ยดีกว่านะสบายใจเขาบอกว่าอะไรนะช่วยสัตว์มันยังซื่อสัตย์ไม่แว้งกัดเหมือนเลี้ยงคนนะครับนะฮะเดี๋ยวเย็นนี้ก็คงจะไปงานน้อมจิตนะฮะมีงานแก้บนที่น้อมจิตพลาซ่าอ่าหลังน้อมจิตหน้าแฮปปี้แลนด์เซ็นเตอร์นะครับอ่าแฟนคลับมาเจอพี่อุ๊บกันได้นะครับเย็นๆสี่สาห้าโมงเย็นก็จะไปกับดรสุรินทร์เมธานีด้วยนะครับนะครับฝากความคิดถึงครูชาไทยด้วยนะครับออกกำลังกายอย่าอ้วนนะกลับมาทำงานแล้วก็อย่าลืมกล้วยตากของฝากนะที่พี่อุ๊บชอบนะครับโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อ่าสับตะไคร้กระดิ่งนะฮะให้กำลังใจกับอุ๊บวิริยะนะครับ วันนี้ เป็นวันหนึ่งที่จะต้องต่อสู้นะครับ ครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปไหนกันอ้าเห็นเลยเห็นได้เข้าจอด้วยเหรอ <laughs>